ใช่
อันนี้โชคดีด้วยตื่นมาอากาศเย็น เดี๋ยวขากลับเราจะแวะดอยเสมอดาวตรง
เราต้องมาแถวนี้เหรอ
เราขากลับเราจะผ่านตรงนี้
ทริปน่านรอบนี้เราเริ่มกันที่ วัดต่างๆที่อยู่ภายในเมือง แล้วก็เดินเล่นถนนคนเดินรอบเย็น ค่ำๆเราก็แวะนั่งทานอาหารแบบขันโตกกับชาวบ้านดูวิถีชีวิตผู้คนบรรยากาศดีมากๆเลย
อันนี้ตื่นมา 19 องศาในตัวเมืองพอออกมานอกตัวเมืองก็ประมาณ 18 19 เดี๋ยวไปดูกันบนดอยจะเท่าไหร่นะจ๊ะ อาทิตย์กำลังขึ้นเลย
นี่นี่นี่วิวฝั่งนู้นโอ้โห
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวย
สวยเพราะตอนเย็นนะถ้าตอนแดดร้อนก็คงไม่ไหว
อันนี้ตอนเช้า ตอนนี้อากาศดีมากเลย
มากางเต็นท์มากเลย
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงที่ W กิ่วม่วงกันแล้ว เดินเข้าไปดูวิวกันดีกว่า ว่าจะสวยขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราก็จะสั่งกาแฟ สักแก้วหนึ่งนะ โอ้ สวยสวย มาเร็ว ทะเลหมอกกำลังมาเลย ตามมาตามมา เราสั่งกาแฟส้มมาแล้ว แบบไม่ใส่น้ำตาลไม่รู้เลย เราตกลืมนะ นี่เราจะมากินกับงาม่อน
จุดชมวิวตรงนี้สวยมากๆเลยเราอยู่กันเกือบครึ่งชั่วโมง และจากนั้นเราก็จะเดินทางไปถึงถนนหมายเลข 3 ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่โอ้สวยมากๆเลย แล้วเราก็กำลังจะเดินทางต่อไปมุ่งหน้าไปสู่บ่อเกลือเพื่อเข้าสู่เมืองสปันนะคะ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์กันที่นู่นหมู่บ้านสปัน
นี่ก่อนทางเข้าบ่อเกลือนะจ๊ะ เราก็จะมาเจอ
ข้างในไม่มีเซเว่นเลย
เซเว่น
ข้างในไม่มีเซเว่นเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเซเว่นเดียวที่เราจะเจอแล้ว ถ้าเราจะกินอะไรก็กินได้นะจ๊ะ
ก็กิน
นี่กำลังติดไฟอยู่เลย กินได้ไหม กินได้ไหม ชิมเค็มป่ะ พอแล้วถ่ายรูปนิ่ง อันนี้เป็นเต็นท์ของเราเองมีอยู่เต็นท์เดียวน่ารักมาก
ลานกางเต็นท์ของเราชื่อว่าแลเขากลางดอย วันที่เราไปเป็นเหมาลานเลยมีอยู่เจ้าเดียวนะคะที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากๆแล้วก็เห็นวิวพาโนรามาอยู่ห่างวัดสปันมาไม่ไกลด้วยจ้ะ
ส่วนตรงนั้นเป็นสปันดาวคนไปตรงนู้นกันหมดเลย ไม่มีใครกางเต็นท์กับเราเลยเหรอ เขาสวยมาก <laughs> ถนนคนเดินน่ารัก ถนนคนเดินจิ๋วๆน่ารัก
ดูก่อนมีอะไรกินนี่นั่งกินตรงนี้ไง
นี่ถนนคนเดิน จิ๋วจิ๋ว ตอนเย็นทุกเย็นเลย ไปดูกันมีอะไรบ้าง
หมอกลงเต็มปิดภูเขาเลยสวยมาก 6:30เช้าวันถัดมาเราออกเดินทางไปที่สกาดนะคะ เราจะไปพักค้างคืนอีกคืนหนึ่งที่นั่น ก็แวะผ่านจุดชมวิว 1715 แล้วก็บริเวณฟาร์มเห็ดหัวน้ำก็แวะไปกินพิซซ่าหน้าเห็ดซึ่งโด่งดังมากเลยอร่อยจริงๆด้วย แล้วก็จากนั้นก็แวะเข้าไปที่พักที่ดอยสกาดบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วเขาก็ยังมีหมูกระทะให้กินเป็นเซตมื้อเย็นตลอดถึง
เอา
มีกาแฟดริปชุดน่ารักน่ารักให้เรานั่งดริปตอนเช้าอากาศชิลๆ
หมุนไป <laughs> ใช่หรือเปล่าน่ะมั่วเปล่าเนี่ย
ได้บรรยากาศมากๆเลยจ้ะ คืนถัดมามากางเต็นท์กันที่ดอยเสมอดาวอากาศหนาวมากๆ แล้วก็ที่นี่ก็ยังได้เห็นดาวยามค่ำคืนด้วยนะคะ ก็ประทับใจที่ได้มองเห็นท้องฟ้าโล่งๆสวยๆเต็นท์ของเราก็น่ารักจุ๊บจิ๊บอีกแล้ว
ไหนโชว์เต็นท์เราก่อน นี่ สวยสุด <laughs>
เราปิดท้ายทริปด้วยการมาพักกางเต็นท์ที่ณปอยแคมป์ที่จังหวัดพิษณุโลก ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพ และก็คิดว่ายังไงก็จะต้องกลับมาที่น่านอีก เพราะว่าเราชอบบรรยากาศของเมืองสปัน เมืองในหมอกมากๆเลย